สวัสดีครับ Joae Channel สูตรหวยคำนวณ มาแล้วครับ มาดูแนวทาง ดับ 2 ตัวบน ดับ 2 ตัวล่างของรัฐบาลไทย ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อลดต้นทุน ว่าเลขตัวไหนไม่สมควรที่จะลงทุนครับ ดับ 2 ตัวบน ดับ 2 ตัวล่างครับ เดินดีทีเดียว ให้ท่านไปย้อนทำดูก็ได้นะครับ มาดูวิธีทำครับ นำงวดที่ออกมาตั้งครับ 812 12 มาตั้ง แล้วก็บวกกัน 1 บวก 2 ได้ 3 1 บวก 3 ได้ 4 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 0 7 บวก 0 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 4 7 บวก 4 ได้ 1 อันนี้คือสูตรดับ 2 ตัวบนนะครับ 7 บวก 4 ได้ 1 7 บวก 1 ได้ 8 1 บวก 8 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 9 บวก 0 ได้ 9 9 บวก 9 ได้ 8 9 บวก 8 ได้ 7 9 บวก 7 ได้ 6 7 บวก 6 7 บวก 6 ได้ 3 3 บวก 7 ได้ 0 3 บวก 0 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 6 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 2 9 บวก 2 ได้ 1 9 บวก 1 ได้ 0 เอ๊ะบวกผิดหรือเปล่าเดี๋ยวทำไมมันเยอะจัง 1 บวก 0 1 บวก 0 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2ถูก ดับ 2 ตัวบน ดับ 2 ตัว บน 1 ทับ 10 ทับ 6 6 ครับ ดับ 2 ตัวบน เลขที่ไม่น่าลงทุนครับ 2 ตัวบนครับ เพื่อไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ครับ อันนี้คือเลขไม่มาครับ เลขไม่มาคือเลขดับครับ ต่อไปเป็นล่าง 2 ตัวล่างครับ 2ตัวล่าง 2ตัวล่างก็ ทำเหมือนกันครับเอา งวดที่ออกก่อนหน้ามาตั้ง ล่างงวดที่แล้วก็4 6 4บวก6ได้0 4บวก0ได้4 4บวก0ก็ได้4 4บวก0ก็ได้4 4บวก4เป็นเท่าไหร่ครับ8 4บวก8เป็น2 8บวก2เป็น0 0บวก8ได้8 8บวก0ได้8 8บวก0ได้8 8บวก8ได้6 8บวก6ได้4 6บวก4ได้0 6บวก0ได้6 6บวก6ได้6 6บวก0ได้6 6บวก6ได้2 6บวก2ได้8 2บวก8ได้0 2บวก0ได้2 2บวก0ก็ได้2 2บวก0ก็ได้2 2บวก2ก็ได้4 2บวก4ได้6นี่คือ ดับ2ตัวล่างครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ